รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในหนึ่งวันทุกคนต้องแบ่งเวลาให้กับงาน ครอบครัว และเรื่องส่วนตัว ซึ่งครอบครัวมักจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะนึกถึง หลายๆ คนทุ่มเวลาให้กับการทำงานเป็นอย่างมาก เพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงาน สร้างฐานะให้ดีขึ้น และด้วยเหตุผลอื่นๆ อีกมากมาย จนหลงลืมและละเลยให้ความสำคัญกับครอบครัว หากขาดสมดุลในการให้ความสำคัญระหว่างงานกับครอบครัว อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำลายความสุขในอนาคตได้ เพราะพ่อแม่เราก็แก่ลงทุกวัน หรือลูกเราที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่จะสายเกินไป เหมือนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นของสวนป้านุลุงไก่เกษตรอินทรีย์ที่ลูกชายสุดที่รัก เลือกทิ้งงานรายได้ดีและความฝัน หันกลับมาใช้เวลาอยู่กับคุณแม่ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังจากคุณเคนกันครับคุณผู้ชม
จบม.6 แล้วก็ไปเรียนที่สถาบันหนึ่งชื่อพาณิชย์นาวี เป็นอาชีพนักเดินเรือพาณิชย์นาวี ก็เป็นหลักสูตรประมาณ 5 ปี ก็ได้รับปริญญาตรีเหมือนกันหลักสูตร ผมเรียนหลักสูตรที่เป็นเกี่ยวกับวิศวกรรมเครื่องกลเรือ ก็ได้มีโอกาสได้จบปุ๊บก็ได้ไปเดินเรือสินค้านะครับเดินเรือสินค้า ก็ worldwide เลยรอบโลกเลย มันโอเคมากเลยนะ ที่ว่าเด็กคนหนึ่งที่จบ ปริญญาตรีมาอายุ 20 21 22 แล้วได้มีโอกาสไป ท่องโลกกว้าง ซึ่งโอกาสน้อยคนมาก ถูกไหมที่จะได้ไปแบบ ทั่วโลก มาทุกมหาสมุทรแล้วอะทุกทวีปแล้วอะ แต่ผมได้มีโอกาสได้ไปอะ มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นการเปิดหูเปิดตา มันทำให้เรารู้ว่าประเทศอื่นๆเขามีความเจริญในด้านใดบ้าง สุดท้ายเราก็ได้พอรู้แหละว่าเอ้ยแต่ละประเทศอะเขามีความ เสียเปรียบอย่างนี้ว่ะผมพูดคำว่าเสียเปรียบมากกว่าประเทศไทย ในเรื่องของการพืชผลผลิตทางการเกษตรนี่แหละ พอเขาปลูกพืชได้ชนิดหนึ่งก็ได้แค่ชนิดหนึ่งสองสามชนิดแค่นั้นเฉยๆแต่ประเทศไทยเรานี่ปลูกได้ทุกชนิด ประเทศอื่นเขาปลูกอะไรได้เราก็ปลูกได้หมดถูกไหมแล้วปลูกได้ดีด้วย ก็มันคือเป็นจุดเปลี่ยนแหละที่ว่าคุณแม่เป็นโรคมะเร็ง คุณแม่เป็นโรคมะเร็งปุ๊บถึงเวลาไปหาคุณหมอ ตอนนั้นผมก็ต้องเนี่ยแหละขับรถไปส่งคุณแม่ตอนนั้นคุณพ่อยังทำงานอยู่เป็นทหารเรือเขาจะมีเวลาว่างว่างบ้างไม่ว่างบ้างแต่ผมคือ มันพอลาออกมาปุ๊บจบคอนแทคเรือปุ๊บก็เลยกลับมาพอกลับมาปุ๊บก็นั่นแหละก็วิ่งส่งดูแลท่านไปโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างไปส่องกล้องตัดชิ้นเนื้ออะไรก็ว่ากันไป ก็ถามคุณหมอแหละ ว่าคุณหมอครับ อีกโรคเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรกันแน่ โดยที่ว่าเราไม่รู้ไงเพราะตอนแรกเรามองว่ามันคือโรคไกลตัวแต่พอมันมาใกล้ๆตัวปุ๊บมันเจอคนในครอบครัวแม่กับเราของเราก็เลยถามคุณหมอแล้วว่าโรคนี้มันเกิดจากอะไรหมอก็บอกว่า ส่วนใหญ่มันจะเกิดการสะสมจากสารเคมีในร่างกาย สารเคมีในร่างกายมาจากไหนเขาบอกมันเกิดมาจาก ชีวิตประจำวันวิถีชีวิต เพราะอยู่ดีๆสารเคมีจะมาฉีดใส่ร่างกายคงเป็นไปไม่ได้ ก็เลยมานึกอ๋อเฮ้ย ใช่หมอก็บอกว่ามันอยู่ที่การกิน ซึ่งมันเป็นอะไรจุดเปลี่ยนที่ดีมากเลยหมอพูดและอธิบายได้ดีมากมันคือเคมีที่มันเข้ามาในร่างกายโดยที่เราแบบว่าบางทีเราไม่ได้ต้องการที่จะให้มันเข้ามาแล้วมันก็มาเกิดเป็นโรคมะเร็งสารมะเร็งเงี้ยผมก็เลยมีจุดเปลี่ยนที่ว่าอยากจะเปลี่ยนจุดเนี้ย ที่สวน <coughs> เคยเป็นเคมีมาก่อนเคยปลูกมันสำปะหลังเคยทำอะไรมาก่อน ก็เปลี่ยนพลิกฟื้นเลย หยุดไปหาข้อมูลเลยว่า เฮ้ยไอที่เขาทำเป็นออร์แกนิกทำเป็นมีมาตรฐาน Organic Thailand นะมีมาตรฐานอะไรต่างๆเงี้ยเขาทำยังไงแล้วทำไปศึกษามาทุกๆสิ่งทุกอย่างจนมาเฮ้ย รู้แล้วว่าต้องทำแบบนี้นะต้องไปในแนวทางนี้นะ มันถึงจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ยังไม่ได้คิดถึงในภาคธุรกิจนะแรกๆคือตั้งใจที่จะทำเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้กิน ตั้งใจเลยคือแรกๆคือพอแม่ป่วยปุ๊บก็เนี่ยอยากจะพลิกฝืนตรงนี้เลยแล้วก็ปลูกผักให้แม่ได้กินอะไรได้กิน ตั้งความตั้งใจนั้นคือความตั้งใจแรกเลย
แม้เราจะเริ่มหันมาทำเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจัง แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับเรา ณ ตอนนั้นเรารับมือกับมันอย่างไรครับ
ก็จุดเปลี่ยนในเรื่องของที่ว่าทำแล้วมันก็เคว้งตรงนี้ก็คือในเรื่องของคุณแม่นี่แหละครับ ก็หลายๆอย่างที่คุณหมอบอกมาคือมันจะต้องเป็นเกี่ยวในเรื่องของการกินเข้าไป อาหารนี่แหละมันเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูได้ดีที่สุด ยาเยอะต่างๆที่เข้ามาถ้าไม่มีอาหารช่วยให้ร่างกายมัน แข็งแรงขึ้นมายาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะนั้นมันก็คือขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินผมก็พยายามทำต่างๆทำน้ำหมักปุ๋ยหมักทำทุกอย่างที่ไม่มีเคมีเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้คุณแม่กินนะครับ แต่ว่าก็อย่างว่าครับช่วงนั้นมันก็มีปัญหาในเรื่องที่ว่าพอท่านเริ่มเป็นหนักๆขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ก็เลยต้อง เอาง่ายๆคือมันก็คือคุณแม่ก็ <coughs> อยู่กับเราได้ไม่นานเท่าไหร่ก็เขาท่านก็ต้อง จากเราไปตรงนี้ เราก็ <coughs> เคว้งก็ไม่รู้ว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องทำไปทำไมหรืออย่างไรยังไงผมมาถามคุณพ่อนะในวันที่คุณแม่เสียพ่อตั้งแต่พ่อ เกิดมาเนี่ย พ่อมีความสุขช่วงไหนมากที่สุดในชีวิต คุณพ่อบอกว่า ไปทำงานพ่อผมเป็นทหารเรือนะไปทำงานเช้าเย็นกลับมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เนี่ยความสุขพ่อ อ้าว ผมเลยคิดง่ายๆ มันแค่นี้เองนี่หว่า มันแค่นี้เลย มันคือความสุขของคนในครอบครัวแค่นั้นเลย พอเราก็เกิดจากครอบครัวนี้สุดท้ายเราตายจากไปแล้วก็ตายจากครอบครัวนี้อยู่ดี นึกออกไหมฮะ สุดท้ายเอ้าเราไม่อาจจะไม่ได้ต้องการอะไรเลยก็ได้ต้องการความสุขแค่นี้เหรอ พ่อต้องการแค่นี้ผมก็เลยเอาบรรทัดฐานตรงนี้ของคุณพ่อเนี่ยที่บอกมาเป็นบรรทัดฐานของชีวิต ผมก็เลยแบบ ไม่ลงละเรือไม่ไปทำงานละเรือ ก็อยู่กับครอบครัวแล้วก็คือพยายามพัฒนาที่ผมอยากพัฒนาที่สวนตรงนี้ให้มันเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะ เนี่ยมันมาจาก ประเด็นของคุณแม่เนี่ยแหละ ผมไม่อยากให้เห็นว่าคนในชุมชนหรือคนในครอบครัวหรือคนในประเทศไทยทั้งหมดนะ ต้องมาแบบเสียชีวิตเพราะจากการกิน คุณพ่อคุณแม่ซื้อเพราะเขาทำเกษตรเหมือนกันอยู่แล้ว แต่เขาเป็นเกษตรในเคมีที่เขาหาความรู้มาหนังสือโบราณอาจจะเป็นไม่ลองไม่รู้มันหนังสือที่เกี่ยวกับการเกษตรต่างๆนะเกษตรกรรมธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่ธรรมดา มาเป็นตั้งๆเลยนะแล้วผมก็อ่านแล้วผมก็ทดลอง เอาถังน้ำหมักมาถังพวก1,000 ลิตร100 ลิตรอะไรเงี้ย เอามาแล้วก็ทำแต่ละสูตรแต่ละสูตรแต่ละถังแต่ละถังทำมาหมดเลยนะ แล้วก็เอาหนังสือวางไว้แต่ละถังแต่ละถัง ผ่านไปตามระยะเวลาที่เขาบอก เล่มนี้ได้ เฮ้ยเล่มนี้จริงเล่มนี้ไม่จริงเล่มไหนไม่จริงนี่ผม เผาทิ้งเลยไม่เอาไว้ไม่เก็บไว้เลยแล้วก็เก็บไว้รวบรวมไว้โอ้โหตอนนั้นจนมันกลายมันเหลือแบบ อยู่ไม่กี่เล่มที่มันเป็นในเรื่องของความจริงเพราะบางหนังสือบางเล่มเขาไม่ได้บอกเคล็ดลับเราทั้งหมดหรอกครับเราก็ต้องมาหาเอาเองสุดท้ายเราก็มาเจอเฮ้ยอันนี้แบบนี้นะมันดีที่สุดละ แล้วสิ่งที่ผมเจอมันเป็นสิ่งที่ง่าย ง่ายต่อการทำมากๆใครใครก็ทำได้ แล้วก็ปุ๋ยหมักทุกอย่างผมพยายามหาทำให้มันง่ายให้หมดเลย แล้วก็เลยมาเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าอยากจะทำสร้างให้คนในชุมชนเนี่ย มีสุขภาพที่ดี อยากให้คนในชุมชนเนี่ยหันมา ทำการเกษตร คนที่ทำการเกษตรอยู่แล้วนะ มาเป็นเกษตรที่ว่ามันเกี่ยวกับเกษตรกับรักสุขภาพ หลังจากนั้นปุ๊บเขาไปดีลกันถึงเวลาไปที่สวนกันได้อะไรกันได้ นี่คือเป็นโมเดลตลาดตรงนี้นะที่อยากจะทำ